ช่วงนี้ฝนตกนะฝนตกมากมายนะฮะลองฟังเพลงในอัลบั้มดูแล้วกันนะฮะ ถ้าฝนเป็นใจให้ตุ้ยได้เจอพี่ๆ เฮ้เฮ้ เดี๋ยวเราจะมาฟังในช่วงสุดท้ายนะฮะ ฟ้าครึ้มครึ้มดูมาพบตรงที่เดิมที่ประจำที่ฉันนั้นได้เจอเธอฝนตั้งเขาวันนี้เหมือนจะเข้าทางฉันกับเธอ รีบเดินหาที่ยืนหลบฝน โปรยปลายทำให้ชุ่มฉ่ำก็เมื่อใจฉันตอนนี้มันรู้สึกดีฉัน เตรียมตัวมาพูดคำนี้ วันนี้มันพร้อมจะให้เธอ ไม่อยากให้ฝนหยุดตก พื้นดินหยุดตกให้เราได้มีเวลาอยู่ใกล้กันก็ถ้าหากว่าฝนเป็นใจตกสาให้นานนานให้ตัวฉันมีเวลามาหลบฝนเพื่อบอกรักเธอ เสียงฟ้าร้องไม่ดังเท่ากับเสียงคำพูดจากใจ หวังให้เธอได้ยิน ฝน ตก ก็เมื่อใจฉันตอนนี้มันรู้สึกดีฉัน เตรียมตัวมาพูดคำนี้ วันนี้มันพร้อมจะให้เธอ ก็ไม่อยากให้ฝนหยุดตก พื้นดินหยุดตกให้เราได้มีเวลาอยู่ใกล้กันก็ถ้าหากว่าฝนเป็นใจตกสาให้นานนานให้ตัวฉันมีเวลามาหลบฝนเพื่อบอกรักเธอ ก็เมื่อใจฉันตอนนี้มันรู้สึกดีฉัน เตรียมตัวมาพูดคำนี้ วันนี้มันพร้อมจะให้เธอ ก็ไม่อยากให้ฝนหยุดตกพื้นดินหยุดตกให้เราได้มีเวลาอยู่ใกล้กันก็ถ้าหากว่าฝนเป็นใจตกสาให้นานนานให้ตัวฉันมีเวลามาหลบฝนเพื่อบอกรักเธอ เราได้มีเวลาอยู่ใกล้กันก็ถ้าหากว่าฝนเป็นใจสาดให้นานนานให้ตัวฉันมีเวลามาพบเพื่อบอกรักเธอ ลาลาลา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับทุกเสียงตบมือนะฮะวันนี้ ตื้นตันมากนะฮะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้นะฮะก็ถ้ามีโอกาสนะฮะผมขอได้มาร่วมงานดีๆอย่างนี้นะฮะสนุกสนานกับพี่ๆอย่างนี้อีกนะฮะไม่ทราบว่าสำนักงานอยู่แถวไหนฮะ อะไรนะฮะ มอเสกอ่ะผมนึกว่าอยู่ในใจผม <laughs> เรื่องอะไรที่มันเลี่ยนๆนะยกให้ผมเถอะ <laughs> นะฮะก็วันนี้จะมีความสุข ไม่มากไม่น้อยนะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ใครเลยครับขึ้นอยู่ที่ทุกคนอยู่ในงานนะฮะช่วงสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะถ้าเจอกัน3เพลง4เพลงสุดท้ายนี้แล้วยังไม่มันอีกอยากจะมันต่อขอเบอร์พี่ผู้จัดการผมนะฮะ จะตีกลองกันไปหลายที่แล้ว ก็ถ้าได้หลายคนเดี๋ยวก็แบ่งๆกันไป